พี่น้องครับเมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดท่านนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูล ปีนี้ท่านนายกอายุครบ ห้าสิบเก้า ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าก็มีบุคคลสำคัญและนักธุรกิจต่างก็เข้าอวยพรวันเกิดท่านนายกรัฐมนตรีกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว ในช่วงเย็นนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็ไปประชุมที่พรรคภูมิใจไทยและในช่วงค่ำท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้โพสต์ภาพการรับพระราชทานแจกันดอกไม้พร้อมเขียนข้อความระบุว่ากราบสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่ทรงมีพระกรุณาโปรดให้กรมวังผู้ใหญ่เชิญดอกไม้พระราชทานเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดในปีนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นและนับเป็นสิริมงคลยิ่งนักขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนี่คือข้อความที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้โพสต์เอาไว้ครับ